สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เปิ้ลพามาดูแปลง 304 วานะคะ เอาแปลง 304 วาก่อนนะ 304 วานี่นะคะ ตรงที่ว่าเป็นที่ดินดินเนี่ยเป็นถนนนะ ส่วนที่เป็นต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยเป็นแปลงที่ดินนะคะ กว้างติดถนนเมื่อกี้เนี่ยถนนดินน่ะ 24 เมตร ตรงนี้นะคะที่เปิ้ลยืนอยู่เนี่ยมองไปถึงต้นตาลน่ะเป็นมุมถนนอีกนะคะ แปลงนี้ติดถนนรอบเลยค่ะ 3 ด้านเลย ส่วนอีกด้านติดถนนติดแปลงของคนอื่นเขานะคะ สามารถเลือกหันหน้าไปได้นะคะ ทั้งทางทิศใต้ ทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันตกนะคะ <coughs> ตรงนี้จะเป็นถนนเนี่ยที่เราเห็นในภาพนี่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ตรงบริเวณนี้เปิ้ลขายไปหลายแปลงแล้วนะคะ แปลงใกล้ๆที่อยู่ติดกันก็ขายไปแล้ว นี่นะคะ แปลงนี้เลยที่เป็นแปลงหญ้าเนี่ยค่ะ 304 วา ขายตารางวาละ 5,500 บาท อยู่ใกล้กับหาดบางเกต 2 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับเทศบาลบางเกต ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ นี่เดินเลียบถนนเส้นนี้มา 24 เมตรค่ะ ความกว้างนะคะ นี่จากเสา ที่เปิ้ลตอกไว้เนี่ย เสาเขตเนี่ย กว้าง 24 ยาว 50 เมตร โดยประมาณนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นถนนที่เปิ้ลพยายามเดินดูให้อยู่นะคะ ก็ที่ดินต้องถมหน่อย เพราะว่าแปลงอื่นๆที่เปิ้ลขายไปอ่ะเขาถมหมดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแปลงที่เปิ้ลขายไปแล้วเขามาปลูกบ้านเอง
เอง
ขายที่ดินเปล่าแล้วเขาปลูกบ้านนะคะ
ติ๊กติ๊ก
304 วานี้ขายตารางวาละ 5,500 บาท เดี๋ยวเปิ้ลลองคูณก่อนนะคะ
เห็นนอนเง
จำราคาที่เป๊ะๆไม่ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีต เข้าจากถนนคอนกรีตไปประมาณ 30 กว่าเมตรได้นะ ถ้าเปิ้ลจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่เยอะประมาณ 30-40 เมตร เนี่ยมองเข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะมีแปลงของคนอื่นขั้นอยู่ 3 แปลง ก่อนจะถึงที่ดินแปลงที่เปิ้ลขายเนี่ย 304 ตารางวาคูณ 5,500 บาท เป็นเงิน 1,672,000 บาทนะคะ ไฟมี น้ำประปามีนะคะ แต่ต้องไปเดินเรื่องขอนะ